สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมแนะนำตัวก่อนก็แล้วกันนะครับธีระพงษ์ โสดาศรีครับอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ครับอาจจะแปลกๆที่ได้เห็นหน้ามาพูดคุยกันนะครับคืออย่างนี้ครับ ผมอยากจะมาแนะนำท่านเชิญชวนท่านให้ติดตามชมและฟังรายการวิทยุที่ผมจัดนะครับซึ่งผมจัดอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นของกรมประชาสัมพันธ์ครับระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ก็ เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ครับผมก็ทำงานอยู่กรมประชาสัมพันธ์มาตลอดชีวิตราชการเลยล่ะนะครับจนเกษียณอายุในตำแหน่งอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับ เกษียณมาแล้ว เก้า ปีครับแต่ว่าก็ยัง คิดว่าพอที่จะทำงานรับใช้กรมประชาสัมพันธ์นะครับเหมือนเดิมในฐานะของเลือดเนื้อเชื้อไขชาวกรมประชาสัมพันธ์ ผมก็ได้รับมอบหมายจากเจ้าหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์ของเรานู่นครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับหลังเกษียณอายุราชการมาแล้วหนึ่งปีให้มาดำเนินรายการทางวิทยุนี้เนื่องจากว่าผมมีแฟนคลับที่เคยฟังผมเป็นประจำทั้งทางวิทยุและโทรทัศน์ที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับคือที่จังหวัดขอนแก่นฉะนั้นผมก็เกษียณอายุราชการมาแล้วนะครับผมก็มาจัดรายการวิทยุนี้นะครับนอกเหนือจากการเขียนทาง Facebook ทาง ไลน์ ต่างๆสามร้อยห้าสิบกลุ่มทั่วประเทศหรือทำ YouTube ต่างๆให้ท่านได้ติดตามรับชมกันแล้วนะครับในส่วนของวิทยุนี้ที่อยากจะเชิญชวนให้ท่านได้ติดตามรับชมนะครับเนื่องจากว่ารายการวิทยุนี้นะครับจัดฟรีนะผมไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสถานีก็ไม่ได้เก็บค่าเวลาจากผมด้วยนะครับก็ถือได้ว่า เราก็ทำคุณประโยชน์ให้แก่บ้านแก่เมืองรายการของผมชื่อว่านะ รายการเก็บข่าวมาคุยครับเป็นมากกว่าข่าวครับเก็บข่าวมาคุยนี้โดยผมก็อยากจะให้ผู้ฟังนะครับได้รู้ ลึกตื้นหนาบางนะครับได้ รู้ ว่าเอ๊ะการเมืองมันเป็นยังไงนักการเมืองไทยเราเป็นยังไงเดี๋ยวรู้เท่าทันนะครับรู้เท่าทันราชการและระบบราชการด้วยรู้เท่าทันสื่อมวลชนทั้งสื่อเก่าสื่อใหม่แล้วก็รู้เท่าทันพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับก็ ทั้งเสนอแนะให้ข้อคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในเนื้อหาข่าวสารต่างๆด้วยเจตนาบริสุทธิ์ของสื่อมวลชนนี่แหละนะครับอันนี้ก็ผม สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีทางด้านการสื่อสารมวลชนจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับปริญญาโทก็การสื่อสารมวลชนหรือว่านิเทศศาสตร์จากมสธนะครับแล้วก็ปริญญาโทไทยคดีศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับทำงานรับราชการทั้งเคยเป็นครูเป็นอาจารย์แล้วก็มาอยู่กรมประชาสัมพันธ์นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับก็จัดรายการวิทยุนะครับฉะนั้นการจัดรายการวิทยุต่างๆผมไม่มีผลประโยชน์อื่นใดแอบแฝงนะท่านผู้ฟังครับแต่ว่าต้องการอยากจะอาศัยความรู้ความสามารถและประสบการณ์ตอบแทนพื้นแผ่นดินเกิดคือจังหวัดขอนแก่นและประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของเรานะครับรายการของผมนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของผู้สนับสนุนรายการผู้ที่ผู้สนับสนุนรายการก็คือผู้ให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับทนายความต่างๆเหล่านี้มีคติประจำวัน แล้วก็จะบอกว่าวันนี้มีอะไรบ้าง อย่างวันนี้นะครับที่จะแนะนำให้ท่านได้ชมในวันพรุ่งนี้นะ เริ่มวันพรุ่งนี้จะทดลองก่อนนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะมีเช่น ปปช.ขอนแก่นผุดไอเดียใหม่เอี่ยมเตรียมเปิดคลินิกสุจริต เพื่อระงับยับยั้งและก็ป้องปรามการทุจริต หรือว่าเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้า ทศวรรษพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติขอนแก่นเนี่ยเขาก็จะ ให้เชิญชมโขนฟรีวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สิบแปดนาฬิกาที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติขอนแก่น อีกอันนึงนะครับ เช่นทางนอกเหนือจากขอนแก่นแล้วนะครับ ทางส่วนกลางผมก็จะพูดเช่น เอ๊ะ สมาชิกภาพสสเนี่ยมันสิ้นสุดลงเมื่อใด ทำไมนางสาวรัชนก ที่เป็นสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยถูกคำสั่งศาลแล้วจึงยังไปปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นสสอยู่เหมือนเดิม และก็การสิ้นสุดมันมีสิ้นสุดยังไงต่างๆเหล่านี้แหละนะครับ มีความคิดเห็นของประชาชนจากการโทรศัพท์มา แล้วก็ชาวขอนแก่นร้องเรียนอะไรในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นขยะหรือฝุ่นหรือการจราจรต่างๆเหล่านี้ ผมก็จะให้ผู้ฟังได้ โทรศัพท์เข้ามาสู่รายการด้วย นั่นคือรูปแบบของรายการทั้งไทยและเทศนะครับ อยากจะเชิญชวนท่านติดตามรับชมกันนะครับ ในการติดตามรับชมนั้นนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำท่านนะครับว่ามีช่องทางใดบ้างที่ท่านจะติดตามรับชมรายการของผมนะครับ อันดับแรกวิทยุสวทขอนแก่น เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ ไลฟ์สดทาง YouTube ช่องสวทขอนแก่น เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ YouTube ของผมก็มีนะช่องธีรพงษ์โสดาศรีครับ ช่องธีรพงษ์โสดาศรีนะที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ แล้วก็ Facebook ก็ธีรพงษ์โสดาศรีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ ผมใน YouTube เนี่ยมีทั้งอธิบดีพาเที่ยว มีทั้งภาษาไทยถิ่นอีสาน มีทั้งนานาสาระกับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์มีทั้ง รายการนะครับเรียนรู้ภาษาไทยจากสื่อมวลชนนี่แหละติดตามชมนะครับอันนี้แนะนำครับพบกันใหม่ในรายการสดๆในวันพรุ่งนี้ แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกานะครับสวทขอนแก่นและก็ Facebook ธีรพงษ์โสดาศรีและช่องทางต่างๆสำหรับวันนี้แนะนำสั้นๆเพียงเท่านี้สวัสดีครับ